เรกะรอป๊าป๊าเลิกงานใช่ไหมลูกป๊าป๊ามาแล้ว อาสกาเลซามาเดซึ เรกะจัง ไหนใครชื่อเรกะจัง ใครชื่อเลกะ ไหนใครชื่อเลกะ เลกะจัง เลกะจัง こっちこっち。นั่งดีๆตึงถ่ายรูปติดบัตรเลยหนึ่งสองสามเลยกันนั่งดีๆ เลยกะเยอะ อ่ะ A B C D E F G H I อ่ะนั่งหมุนตัวอ่ะหมุนตัวเล็กกันมาหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด อันจะกิ้วหกจิ้ว
คุยได้ไหมเนี่ย มันจะจับคุยได้ไหมเนี่ย อ่า
โออิชิเดสกะ แซ่บบาเล็กะ แซ่บนี่แม่ตุนไข่เอง แม่ตุนเขาเอง
อ่าอ้ามอ้ามก่อนลูกเร็วมามามา
เลกะจัง
มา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  เก่งจังเลยคุณนะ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  อ่ะอ่ะก้มลงก้มลงเหยียบน้องก้มลงเหยียบโอเค
โอ้ยเก่ง <laughs> อ่าเก่งเก่งเอามาโอ้เก่ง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 อ่ายืนแล้วเดินมา นะพื้นมันมี เป็นขั้นนะคะพื้นมันมีไต่ระดับนะคะแต่ก็จะเดินผ่านมาได้ไหม อู้เก่งเก่ง โอ้ย